สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นรอบชิงแวนการ์ดพรีเมียมนะครับผม ระหว่างรอยอนกับชาโด
ผมไม่เคย
เขาเรียกพรีเมียมเหรอ
เอ่อ normal fight ครับ <laughs> โอเค
ปลาไปเลย
คืออะไร
อ่าสิบหกสิบเก้าไม่สิบหก
อ้าวคนแข่งเงียบกันจังล่ะ
อืม
เปลี่ยนสามใบครับ
อืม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 
ชิงสองในสามเกมนะครับ
สองใบ
ไม่ได้ชิงที่หนึ่ง
สองในสาม ชิงที่หนึ่ง โอเค
เปลี่ยนจากบูเป็นคอนแทค
แล้วกูจะเอาอะไรมารอดจากไอ้เนี่ยชิมะเนี่ยไอ้เหี้ย
ระหว่างกระท่อมกับสมชาย
เอาคู่หรือคีย์ครับ
คู่
เอาเซนหนึ่งโซนสองได้ไหม
เชิญครับ
อ่า
ไม่รับมุกกูเลย
อืม
ย้อนแสงเล็กน้อย ไม่เป็นไรเนอะ
ค่ะ
ออโต้
ก็เดินจั่วครับ
อืมเป็นกล้องเลย
อืม
ไป
ไม่ก็นี่ไงไปยังแบบ
อืม
อืม
กัน
ไอ้ฮอม
เพราะปกติกล้องอยู่ฝั่ง
ขอ
ต้องเราต้องเบิกนี่แล้ว
แปดพันแวน
เบิกกล้องถ่ายรูป
เฮ้ย หิวแหละ
ขนาดนั้นเลย
ไม่มีทิกเกอร์
แปดพันแวน
ไม่เข้า เอ้ย ไม่กัน
ถ้าใครที่บ้านใครมีอยู่แล้วก็โอเคนะ
อืม
พันเทนครับ
มันต้องแบบนั้นเลยแหละ
มีลูกเต่าใช่ปะ
หืม
โบกโบกพลังวางวางให้หน่อยดิ
เออโนกาโนกาโนกา
นี่ไง
เอาเอาเล่นไปเล่นไป
เอาฮิว
เฮ้ยเอาอยู่นิดหน่อยไม่ได้
อืม แปดพันแวนแปดพันแวน
โอ้ย นั่งดูก็ไม่ได้ด้วย
ข้างหน้าแล้วเปิดข้าง
ยืนดูได้
ไม่เป็นไรพี่
ยืนดูก็ได้
แปดพันแวน
โผล่ไปไม่เป็นไรหรอก
สามสี่
ห้าพัน
เฮ้ย
อันนี้สองสองหมื่น
หมื่นห้าแวน
เข้าครับ
สามหกใช่ไหม
ไอ้ฝั่งเพย์แมทฝานี่ดีเพนการ์ด
เข้าเทิร์นจั่ว
ดีเพนการ์ดทั้งนั้นเลยปะเนี่ย
เออดีเป็นการดทั้งบอร์ดเลย ย้อนแสง
ย้อนแรง
โอ้
ไร
อืม
ขอเรียกใบหนึ่ง
เอาไปนี้ไปดิ
อยากได้ใบนี้
อืม
เสียงส้นต่อ
สิบห้าแหวน
ไม่กัน
สแตนพลังข้างสองหมื่นแวน
ไม่กันไม่กันพลังแวนชัวร์
ผ่านเทิร์นครับ
รับรับ
ก็เดินชัวร์
ใช้สกิล
เอาไปเอาโซ
เอาละครับดีเพนการ์ดใบที่สาม
เบรด
มันออกจากโซเข้าโซ
ไม่เห็นอะไรเลย
ดีเพนกิฟฟอร์ด
ครับ สกิลเห็นเมื่อลงจากโซเข้าโซ
เปิดไม่ติด
ปิดเครื่องไปแล้ว
เป็นหมดแล้ว
อืมสกิล
ไม่ใช่ มันลงไงวะ
มุดโซ
เมื่อเห็นลงจากโซ
เรียไลท์เป็น
นี่อยู่นี่
ราชันอัด มันต้องสับก็ได้มั้งพอคุณ
อ๋อ ไลโต
แหมที่กูกดเทคไอ้วันเดอร์ที่เอากูจังเลยโอ้โถ
สี่นะมันบวกห้าพัน
อ่าแล้วถามคู่แข่งถามคู่แข่งต้องสับไหม
อ้าวคู่แข่งว่าไงครับ
ตามสบายเลยครับ
สอง
เออถามว่าอยากได้คลิปครึ่งชั่วโมงหรืออยากได้คลิปยี่สิบกว่านาที
ฟอสฟอร์เวิร์ดตัว
ถูก
พอสกับพอสก็
สกิลเห็นลงตา
นานแล้วมั้งไอ้คนหนึ่ง
ฟอร์สกับไม่มีกีฟ
มีใบหนึ่ง
สิบสาม
โอ้ไม่ใช่
ไม่คลิปครึ่งชั่วโมงก็คือนั่งสับอยู่
อ๋อเพื่อ
อืม
สิบสี่
สกิลแวน
อืม
โซบะ
จบตอนนี้แล้วไปเล่นใหม่เดี๋ยว
บวกหมื่นห้าบวกคีหนึ่ง
วางวางเต่าให้หน่อยวางเต่าให้หน่อย
อ่าบวกหมื่นห้าบวกหมื่นห้า
อืมดูทิกเกอร์
เต่าไม่ยังใช้ว่าการ์ด
อาจีหนึ่งครับ
แต่ที่เต่าใส่
อะต่อสกิล
พอลงเรือ
โดดเค
ไอ
จนหนึ่ง
คุณใช้นักปราชญ์ได้เปลืองมาก
กำลังคิดอยู่
ลงทับไปสองรอบเลยเนี่ย
ถ้าจากที่กูเข้าใจอะคือทำได้
อันนี้บาร์เบดเก้าพันนะครับ
เก้าพันนะ
เก้าวันครับ
เก่าอะเก่า
สกิลอันเฟดบัตเบดบวกหมื่น
โอ้ยเฮียตัวเล่นทั้งนั้นเลย อ่าไม่ได้คิดใช่ไหม
บาร์เบดไม่ได้กดเทคนะเนี่ย
น่าจะฟัง
อืม
ไม่รู้บานี่
กี่ทีนะสองที
อ่าอันนี้
สองคี ยี่สิบแปดแล้วก็เทคกับใบนี้
สามสิบสาม
ไม่ไม่เอาละ
เป็นบวกห้าพันเป็นสองหมื่น
สามสาม
ห้า
สามสาม
โนกาครับ
คิพลัง
คีแวนพลังข้างนี้
คิพลัง
พลังข้างนี้จั่ว
อืม
ขีพลังแวน
มี ประมาณสองสามเมตรประมาณนะ
อันนี้ปกติจะมีคนวางให้อันนี้เราไม่วางนะครับ
ไม่มี สองหก
คนวางมันไม่มา
ขี้เกียจ
คนวางมันไม่มา
อันนี้
เออ
ปก
สาม
มึงเปลี่ยนสี
สอง
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น เออ
ปกปกติยี่สิบสี่บวกอีกสองหมื่น
หนึ่ง
ซีมันซี
แล้วเล่นวางตรงเมฆด้วยนะ
สี่หมื่นสี่
สาม
มันเห็นไหมเนี่ย
ดูลง
ไอ้ลูกเมื่อกี้วางตรงเมฆไม่ใช่เหรอ
เพื่อ
สองหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นผ่านเทิร์น
ไม่กงไม่กาดเลย
บอกแค่สอง
หามือเลยครับ
กาทำไมกาดไป กาดไปเศร้าเหงาสวง
อย่าโยนนะ
อันนี้ยี่สิบหกได้หนึ่ง
รอบชิงนะครับ
อย่าโยนนะ
นายให้เราย่อนโดนแวนอย่างนั้นเหรอ
ทำไมสองเจ็ดล่ะ
ฉันจะบอกความลับให้นะ
ฉันอยากให้นายโดนแวนมากกว่า
เกมหน้าฉันไม่แข่งหรอก
ได้หนึ่งก็สามหกอ๋อไม่เข้า
กัดลิ้นตัวเองครับ
โอ้เจ้ายังเหลือทั้งหลายเด็ก
อืม
เด็กก
ทาจิ
ไกอาอย่างเงี้ย
อืม ผมก็มีนะแต่ เชื่อไหม
มือมีกี่ใบ
เราเก็บเล่นในนั่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฮะ
เก็บเล่น
เจ็ด
EB อันนั้นมา
ไม่ไม่ไป
ลองไว้แล้ว
ไปบิดมาเล่นๆเราได้เฉย
แล้วได้เล่นไหม
เจียติด
ว้าว
เท่าไหร่
มันมันไม่ได้โยนหรอก
ว้าว
มันสกู
ไม่เจอด้วย
ปกติปกติของลูอานะฮะพอดูจากจำนวนเกรดสามแล้วน่าจะไม่ถึงเจ็ดใบ
ทำไว้เยอะ
ไม่ถึง
ประมาณประมาณ
ประมาณใช่ไหม
ผล
อ๋อ
ผลกรรม
ตามทันแล้ว
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวอีกฝ่ายรู้
บอกไปกูไม่รู้คำตอบอยู่ดี
อืม
นอกจากไอ้นี่ซื้อหน่อยตอบ
สกิลเห็นลง
ใส่หกใบครับ
ตีบัต
สิบห้าตี
บอกไม่บอกไปแล้วใส่หนึ่ง
เบรดเปล่า
ข้าง
ใบเออใบ
ตีบัตเบรดเปล่า
ไม่
เดียวในเด็ก
เนี่ยใส่หนึ่งใบ
มันยืนสองหมื่น
เนี่ยใบเดียวในเด็ก
ปีไหนปีนี้
สองใบ
ฮะ
สองใบละ
สิบห้าแหวน
ลูอาร์ตัวเดียว
สิบ
ไอ้อีกตัวหนึง
ห้า สิบห้าได้เดียว ไม่กัน
อันนี้เป็นรอบชิงที่มีการพากย์ด้วยนะครับ
เอาทิกเกอร์
เพราะว่าคนน้อย
แล้วไม่ตอบคนเดียวไม่มีภาคเหรอ
ผ่าน
เออ ตอนคนเยอะเลยนั่งเล่นอย่างอื่นอยู่
แปลกดี
ที่มันจะมีทองอีกใบวะ
ไหนกูต้องมายืนตรงเนี้ย
นั่งก็ได้พี่ไม่เป็นไร
ว้าวมองไม่เห็นตรงนี้เนี่ยดูมุมนี้มัน
อืม
ส่งไปยัดไปนี้อ่า
เฮ้ยนั่นอะไรครับดีเพนการ์ดส่งใบติดเหรอครับ มันไม่เห็นอะไรจริงอะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เห็นอยู่ แต่ถ้าหลังไอ้การ์ดหลังแวนมองไม่เห็น
แต่จริง ๆ ดูมุมนี้มันมันฟินกว่าไปนั่งดูสนามจริงนะ
อืม ใช่ฟินมากเลยเพราะมุมเนี้ยกูไม่เห็นไอเลนไอเลนทางซ้ายอะ
ต้องทำยังไงให้ใส่ไป
สิบเจ็ด
ชีวิตน่าเศร้าอยู่
ตัวอะไรอะ
หมื่น
หืม
เจ้าเรื่อง
เจอลิน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
โอ้โหเป็นการตีแบบตอดมากสิบเจ็ดขอคาละหมื่นเองครับคาละหมื่นเนี่ยคาละหมื่น
อืม เข้าเลย
เฮ้ย
อืม
คุณโยนเกมหรือเปล่า
ไม่ได้โยน
ฮิวทิกเกอร์
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
นี่บอกแล้วไม่ได้โยน
แต่ว่าคุณวางคิวไว้บนใช่ไหมเมื่อกี้
พลังแวน
แอบวางล่ะ
แอบ แอบวางไว้
ห้าหมื่น
โอ้โห
โนกะ
ห้าหมื่นไม่ว่าไอ้เหลืองๆส่งไปข้างหลังคืออะไรครับ
เออบวกหมื่นหน่อยบวกหมื่น
ตายเถิด
บอกแล้ว
ตายตายตาย
อ๋อฝั่งนี้ อ๋อ ไม่ต้องบวกแล้วตายแล้ว
เอ้ย
อ่าเกมแรกก็จบกันไปแล้วนะครับ เกมนี้ขอตั้งชื่อว่าลูอาร์ตไม่รัก